สวัสดีครับผมมิสเตอร์บ๊อบหรือจิโกทำดีครับซึ่งพบกับผมก็จะต้องเจอกิจกรรมการสร้างความดีเช่นเดิมครับวันนี้ผมยังคงอยู่ที่วัดพิลิวครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำในส่วนของไม้กอไผ่ครับที่พิงต้นไม้ไว้ครับเดี๋ยวจะนำไปสร้างประโยชน์ให้กับวัดครับซึ่งกอไผ่ชุดนี้ครับเป็นกอไผ่ของในส่วนของคุณพนาสวรรค์นะครับซึ่งคุณพนาสวรรค์จิติธาตุหรือคุณไก่นะครับแล้วก็ในส่วนของเสี่ยอ้วนครับ เขาเป็นเจ้าของไม้ในส่วนของกอไผ่ชุดนี้นะครับซึ่งเขาเป็นผู้รับเหมาที่ รับเหมาทาสีในส่วนของนี่ฮะเมนครับ แต่พอทาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยมากองทิ้งไว้นี่ครับตอนแรกเขาจะขนไปที่บ้านแล้วเผอิญว่าคุณอ้วนเขามองว่าผมมักจะทำประโยชน์อะไรกับวัดแล้วก็มักที่จะนำเอาในส่วนของเศษไม้หรือ ของที่มีอยู่ในวัดครับไปสร้างประโยชน์ให้กับวัดครับเขาก็เลยยกไม้ทั้งหมดครับให้ผมไปสร้างประโยชน์ให้กับวัดครับซึ่งผมก็เลยจะต้องทำตามเจตนารมณ์ของเขาครับซึ่งอย่างน้อยก็อนุโมทนาบุญให้กับเสี่ยอ้วนและก็คุณไก่นะครับเดี๋ยวผมจะนำไม้ตัวนี้ครับไปสร้างประโยชน์แต่จะทำอะไรครับไปดูครับ จะนำไม้ไผ่นะครับมาทำเป็นในส่วนของรั้วครับเพื่อกันคนลื่นครับหรือเด็กลื่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าที่งานที่ผ่านมาครับเป็นงานหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อครับเห็นเด็กล่วงลงไปครับ ผมก็เลยตอนแรกกะว่าจะทำอยู่แล้วครับแต่เผอิญว่าไม้อันนี้มันมีเจ้าของครับผมก็เลยยังไม่ได้คุยกันแล้วพอเสร็จงานหลวงพ่อเจ้าของเข้ามาคุยกับผมว่า ไม้พวกนี้จะทำประโยชน์ไหม คือถ้าเกิดผมจะทำประโยชน์เขาจะยกให้ผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำประโยชน์เดี๋ยวเขาจะเอาไปใช้งานเขาครับซึ่งผมก็เลยบอกโอเคผมมีโครงการที่มองเห็นแต่แรกครับตั้งแต่ช่วงงานนะครับว่าอยากทำรั้วอยู่ครับแต่เผอิญว่าผมไม่มีเวลาครับเพราะช่วงนั้นผมก็จะยุ่งกับงานครับก็เลยพอเสร็จงานก็เลยจะนำมาทำเป็นรั้วเพื่อกันคนลื่นนะครับเพราะนี่ว่าผมก็ได้ทำเก้าอี้ ซึ่งทำมาจากในส่วนของอิฐจากที่เหลือจากงานหลวงพ่อครับแล้วก็จะมีในส่วนของกระดานครับก็มาทำที่นั่งลักษณะคืออย่างนี้ครับ ซึ่งก็พยายามจะทำให้เป็นจุดที่ ทุกคนมาครับสามารถจอดรถบริเวณนู้นได้ครับแล้วก็มานั่งเล่นตามจุดนี้ซึ่งนำลูกหลานมานั่งเล่นได้ครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะให้เป็นจุดที่สามารถชมวิวฝั่งนู้นได้ครับ แล้วก็สามารถมองดูกิจกรรมในส่วนของหน้าโบสถ์ได้ครับ ซึ่งจะมีงานบวชหรือจะมีงานอะไรก็ตามครับ ก็สามารถนั่งและมองเห็นได้ครับ นี่ฮะก็เป็นจุดที่ทำอยู่นะครับ ก็ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องนำเอาในส่วนของอิฐเนี่ยไปทำเพิ่มครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเสร็จจุดนี้ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า ผมจะต้องมีการทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมก็ได้ทำการวางกระไผ่ครับ คือจะวางจุดละ2ท่อนครับ คือจะวางยาวมาจนถึงบริเวณนี้ครับ ส่วนที่เหลือครับคือการทำเสาครับ เสาผมก็จะใช้ไม้นะครับ เป็นไม้แท้ครับที่มีอยู่ในวัดครับ ตัดเป็นปากฉลามครับ แล้วก็ปักลงดินครับ แล้วก็จะตีตะปูครับอ่ะ เรามาเริ่มปักเสาแรกก่อนครับ เนี่ยครับก็เสร็จครับกับการนำเอาไม้ไผ่ที่ไร้ค่าครับ เอามาสร้างประโยชน์ แล้วก็สามารถปรับปรุงทัศน์ของวัดให้สวยงามครับนะฮะเห็นไหมฮะมีบรรยากาศมีงัวเดินกินหญ้าอยู่นะครับ ซึ่งณตอนนี้ครับมีการจัดงานมาประมาณ 2-3 งานนะครับ ก็เป็นงานบวชนะครับ แล้วก็งานศพครับ ซึ่ง จากปกติผมเคยเห็นเด็กจะมาตกตรงนี้ครับ ตอนนี้ครับเด็กกลายไปนั่งนี่แล้วก็เกาะรั้วดูงัวบ้างบางทีก็ ดูในส่วนของวิวทิวทัศน์ของวัดไปนะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ผมหาเวลาว่าง ผมก็จะมาสร้างครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันทางช่องครับยังไงฝากกดติดตามด้วยช่องครับ เมื่อกดติดตามครับมันจะขึ้นลูกกระดิ่งครับไปกดลูกกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับ อย่าลืมนะครับเมื่อดูคอนเทนต์คลิปนี้แล้วชื่นชอบก็ให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์ครับ จากนั้นครับกดแชร์บอกต่อครับ อย่างน้อยครับคลิปที่ผมนำเสนอคลิปนี้ครับยังไงมันก็ยังเป็นแบบอย่างหรือเป็นแนวทางให้กับอีกหลายวัดครับรวมถึงคนที่คิดอยากสร้างความดีครับให้ไปทดลองทำตามได้ครับก็ยังไงวันนี้นะครับผมจิโกทำดีหรือมิสเตอร์บ๊อบครับขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมคราวหน้าครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ